เราอยากเป็นผู้กำกับและก็อยากเป็นนักแสดง อยากเอ็นชื่อตัวเอง เป็นผู้กำกับและก็เป็นนักแสดงในหนังเรื่องตัวเองด้วย แล้วในหนังเนี้ยอยากสร้างจากเรื่องตัวเองด้วย อยากสร้างมันผาหนึ่งผาสองผาสามผาต่อต่อต่อไป ก็คืออยากสร้างเป็น story ตัวเองเลยแบบ นี่คือชีวิตจริงเว้ยนี่คือชีวิตเรา และเชื่อว่าหลายคนก็มีชีวิตแบบนี้ รู้สึกอยากสร้างหนังสักเรื่องที่มัน มันเป็นเรื่องจริง ๆ ไม่ใช่หนัง เข้าใจไหมวะแต่อธิบายยากอยากสร้างหนังที่เป็นเหมือนชีวิตจริงที่สุด อืม ชีวิตจริงไม่มีพระเอกนางเอก เราไม่สามารถรับรู้ได้ว่าคนนั้นคือนางเอกคนนั้นคือพระเอกนั่นคือชีวิตจริง อย่าสร้างหนังแบบนั้นนะ อย่าให้ตัวละครหลักเอาเป็นพระเอกตัวนึงแต่เราไม่สามารถรับรู้ได้ว่านางเอกคือใคร เออ มันก็ต้องมีหล้มเหลวมั่งครั้งนี้ครั้งนั้น มีผิดพลาดจากชีวิตมั่งรู้สึกอย่าสร้างหนังแบบนั้นเลยที่มาจากเรื่องจริง ๆ แล้วก็การแสดงเป็นเหมือนชีวิตจริง ไม่ใช่เหมือนหนังนะ